สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับ นี่ผมพามาว่ายังไง มาดู <coughs> เงาะอายุประมาณปีครึ่งถึง2 ปีครับ ของผมปลูกแล้วมันต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสวยครับ <coughs> ผมก็เลยมาให้เบิ่งว่า มาให้ดูว่าเขากำลังจะแบบติดดอกจับลูกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ นี่ เราก็มันไม่โฟกัสครับ เราก็สมควรมาเด็ดเขาทิ้ง เห็นไหมครับ เราไม่อยากให้เขาเกิด เพราะว่าจะทำให้ต้นเราแบบโทรมชะงักการเจริญเติบโตครับ นี่ในความคิดของผมเนาะ จากประสบการณ์ เราก็มาเด็ดหักเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย นี่หักตรงเนี้ย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ปกติหันมีกรรไกรก็เอากรรไกรตัดกิ่งไม้ก็ดีครับ นี่ เอาก็มาเด็ดเขาทิ้งเลย เห็นไหมครับ แบบนี้แล้วก็มาเด็ดมาหักเขาทิ้งนะครับ นะครับ ก็เป็นการเฮ็ดให้แตกกิ่งแขนงใหม่ด้วยครับ นี่ แล้วก็เด็ดออกให้หมด เพราะช่วงนี้เราจะไม่เอาผลผลิตอะครับ นี่ ต้นมันก็จะประมาณนี้ ต้นของผมประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีแล้วนะครับ แต่ต้นเขาไม่ค่อยสวย และจะพามาเบิ่ง เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ <laughs> ในโซนนี้เนาะ ในแปลงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลครับ ดูครับ กลับมาถึงต้นนี้เป็นหมากแล้ว เป็นลูก มีลูกแล้ว แบบนี้จะทำให้ต้นเขาโทรมแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโต แต่ผมก็ปล่อยไปเลยครับ เพราะเขาได้ออกลูกแล้ว เพราะเรามาเจอแล้วเขาออกลูกแล้ว แต่ก็เก็บไว้เป็นตัวอย่าง เก็บไว้ศึกษาครับ เพราะเกษตรกรรุ่นใหม่คือนักทดลองและศึกษา <laughs> ไม่อย่างก็แล้วแต่ครับ อะไรก็แล้วแต่เราต้องศึกษาด้วยตัวเองครับ ที่จะแบบได้เรียนรู้ดีที่สุด คนอื่นเว้ามาหรือบอกมา เฮาก็บ่ค่อยเชื่อหรอกครับ มันสิบ่แทงใจเรา ถ้าเราได้ดูกับตาหรือทำกับสวนเราเอง มันจะจำได้ตลอดชีวิตครับ นี่ ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ คือมาเด็ดยอดเขาทิ้งนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูแปลงเงาะอีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเว้าข้อผิดพลาดกับข้อดีข้อเสียในแปลงนั้นให้ฟัง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็เป็นคลิปสั้นๆก่อน ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ